สุขมากๆขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆครับ
ขอให้หายป่วยไวๆครับผม Happy Birthday ครับ
โอ้โห
เราไปเรียนแล้วนะเย้จาไปเรียนแล้วนะ
ไปทำงานแล้วนะ
บาย
โชว์
กลับไปนอนแล้วนะ
แปะ
แม่
คือแบบอย่างน่ากลัว พี่ตาพี่ตา พี่ตาพี่ตาพี่ตา
โอ้ยเราไม่ได้อ่ะ
อย่าตีกันตรงนี้ไปตีในคอน
พี่เต๋า เมื่อวานไม่
หลบรถหลบรถหลบทางไปรถ
เมื่อวานใจอ่อน สองเขา
ขับรถดีๆนะ
ถ่ายยังคะ
โอ้ยโทษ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 เอาไม่เห็นเจ๊น้อง bye bye
ใจอ่อนหน่อยดิ
โน ฮะ ทันเหรอ bye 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 พี่แตง bye bye
พี่เต๋าบ๊ายบาย เต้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  เจอกัน เมื่อกี้.